สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับเกมthefirstdescendant กันนะคะ โดยที่วันนี้แม่บ้านจะมาสรุป patch จาก Dev Live นะคะ ประจำวันที่ 30 ตุลาคม 2568 เนาะ โดย patch ทั้งหมดนี้นะคะ มันจะเข้าวันที่ 6 พฤศจิกายน 2568 นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันอย่างรวดเร็วนิดนึงนะคะ ซึ่งเดี๋ยวขอแม่บ้านต้องขอชี้แจงไว้ก่อนนะ ถ้าส่วนไหนแปลผิดพลาดไปยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็คลิปนี้จะเป็นการสรุปย่อนะคะ ซึ่งทางOfficial เองเนี่ยเขาก็ได้สรุปย่อไว้ให้หมดแล้วเนาะ อันนี้แม่บ้านก็เหมือนมาแปลไทยให้ทุกคนอีกทีหนึ่งนะคะ โอเค มาเลยอันแรกเลยนะคะ ก็คือเป็นเนื้อเรื่องนะคะ เนื้อเรื่องซีซั่น3 episode 2นะคะ เนื้อเรื่องหลักที่กำลังจะมา ต่อไปจะเป็น dungeon นะคะ dungeon ใหม่ Super Massive Receptor Dungeon นะคะ ก็จะมีดันใหม่เข้ามาอีกแล้ว <laughs> ซึ่งมันก็จะแบบหรรษากันอยู่แล้วนะคะ ช่วงแรก ซึ่งไม่รู้เหมือนกันจะเป็นยังไงเนาะ เพราะว่าในคลิปไม่ได้มีให้ดูเนาะ แล้วก็มี Descendant ตัวใหม่นะคะ เป็น Harris นั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดใครได้เล่นอยู่แล้วจะรู้ว่า Harris เนี่ยเป็น NPC ในเกมมาสักพักแล้วนะคะ ซึ่งเอาจริงๆแม่บ้านแอบชอบตัวนี้อยู่ ซึ่งเราก็แบบมาแล้วเนาะมาแล้ว โอเค ต่อไปก็จะเป็น Ancestor Module นะ เหมือนจะเป็นโมดูลแดงอันใหม่หรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ อันนี้ยังไม่ค่อย get เท่าไหร่ เพราะว่าแบบส่วนตัวแม่บ้านเองก็เพิ่งกลับมาเล่นด้วยเนาะ โอเค แล้วก็ต่อไปนะคะ จะเป็นระบบเทรดระหว่างผู้เล่นนะคะกำลังจะมาแล้ว แต่ว่าจะมีการเสียภาษี ถ้าเสียภาษีที่นี่ก็คือเสียตังค์ จะต้องมีการเสียเงิน ก็คือเติมเงินอะใช้ caliber ในเกมนะคะ ในการเทรดกันนะคะ ซึ่งก็เลยแบบอันนี้คนก็บ่นกันนิดนึง แต่ก็ต้องเดี๋ยวไปดู เดี๋ยวรอระบบเข้าอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันลึกๆอีกทีนึงว่าสรุปผู้ซื้อหรือผู้ขายเป็นคนจ่ายหรืออะไรยังไงนะคะ โอเค แล้วก็ Battle Pass ใหม่เด้อ ซึ่งก็แบบ <laughs> ชุดก็ ไม่รู้สิ ชุดนี้ไม่ได้ถูกใจแม่บ้านเนาะ แต่ว่าเป็น Battle Pass ใหม่นะคะ จะมาแล้ว ยังไงก็ มีปืนใหม่ด้วยนะคะ ซึ่งหน้าตาก็ค่อนข้างจะแบบ อะไรเนี่ย <laughs> โดยส่วนตัวคือนะอะไรนี่บางทีฝรั่งก็แซวกันบอกว่าปืนแมงจาบ <laughs> มันชื่อปืนว่า Hive Master นะคะ ถ้าแปลตรงตัวก็มันเป็นปืนแบบ ปืนขาแมลงอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งก็แบบแปลกดีนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็ไปดูกันว่ามันจะทำอะไรได้นะคะ ซึ่งแบบปืนใหม่หน้าตาประหลาดมากรอบนี้ คือเหมือนเอาขาแมลงมาทำเป็นปืนนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ Sword Module ใหม่นะคะ จะมีอะไรเต็มไปหมดเลย น่าจะแบบทำให้เราเล่นดาบกันเนี่ยได้สนุกยิ่งขึ้น แล้วก็ Ultimate Module นะคะ เหมือนจะเป็นอันใหม่หมด มันต้องบอกมันมีอันใหม่เข้ามาเนาะ แล้วก็มี external component นะคะ อันใหม่เข้ามา ซึ่งก็ปกติเราต้องมีอยู่แหละ mutant cell นะคะ แล้วก็ trigger module ต่อไป จะเป็นเรื่องของ rebalance แหละ ก็คือ rebalance ประจำตัวนี้ได้แก่ตัว Harley นะคะHarley ได้รับการปรับปรุงหรือว่าง่ายๆคือ buff แล้วนะคะ แล้วก็ มีการประกาศ Bayonetta Collab แล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งจริงๆเขาก็ประกาศมาสักพักแล้วแหละ อันนี้ก็มาแบบยืนยันแน่นอนว่าเข้าแน่นอนนะคะ ต่อไปเป็น skin ใหม่นะคะ skin ใหม่ อีเวนต์ใหม่นะคะ แล้วก็มีอัลบั้มใหม่ <laughs> เดี๋ยวอัลบั้มใหม่ของยายลูน่าแน่เลย อันนี้ แล้วก็อีเวนต์ใหม่เนี่ย ขอนิดนึง อีเวนต์ใหม่นะคะ จะมีเกี่ยวกับBayonetta นะคะ ก็คือเราจะ ทำ quest daily quest mission อะไรพวกนี้แล้วก็สามารถที่จะรับ Ultimate Descendant Box ได้ ก็คิดว่าน่าจะแบบให้เราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเอา Descendant ตัวไหน แต่ถ้าให้เดาอ่ะน่าจะแบบอาจจะไม่ใหม่สุดถึงลูน่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ เดานะ แต่ไม่แน่ต้องไปรอดู ถ้าเกิดเลือก Descendant ต้องบอกว่าเลือก Ultimate Descendant ได้ทุกตัวนี่คือเจ๋มเลย แล้วก็จะมีพวกอีโมอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีเวนท์ที่แจกDescendant ธรรมดาเหมือนกัน ก็คือแบบแจกเป็น ticket เลย คือคุณก็เข้าไปเล่นทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะสามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาตัวไหนเนาะ แล้วเดี๋ยวแม่บ้านจะไว้ทำคลิปมาให้อีกทีนึงแล้วกันนะ ว่าเผื่อใครยังมีตัวไม่เยอะหรือจะเลือกตัวอะไรยังไงดี เลือกยังไงดีนะคะ ต่อไปก็จะมีการแจกชุดนะคะเซเรนาชุด maid ด้วย ไม่รู้มีอันนี้อันเดียววันนั้นอาจจะมีอะไรเพิ่มอีกนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้หมดแล้ว เนี่ยมีเท่านี้นะคะ ซึ่งจะแบบเอาจริงๆค่อนข้างตื่นเต้นสำหรับแม่บ้านนะ เพราะว่าแม่บ้านชอบแฮร์ริสมาก แล้วก็คือแบบสงสัยได้เป็น main ตัวที่3แล้วนะคะ โอเค ซึ่งแผ่นนี้นะ ย้ำอีกทีหนึ่งว่าจะเข้าวันที่ 6 พฤศจิกายนนี้แล้วนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวเตรียมใจ เตรียมไปฟาร์มกันเถอะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้แม่บ้านต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะถ้ายังไงก็มีอะไรสงสัยหรือไงก็คอมเมนต์สอบถามหรือพูดคุยกันไว้ได้นะคะ เกี่ยวกับเกม thefirstdescendant นะ ไม่กัดเด้อสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่เด้อ บ๊ายบาย